สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่มดกัญชาหรือดรแก้มหอมนะคะ คุณบอส รองปู คุณน้ำผึ้ง คุณหมอแนนแนน อาจารย์ปิยะ ลุงเล็ก และพี่ๆจิตอาสาทุกท่าน ชื่อสุวิมลแสงทองนะครับ เป็นป่วยเป็นมะเร็งเต้านม ด้านขวาค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์จากดรแก้มหอม เรื่อยมาจนกระทั่งอาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ จึงเรียนมาขอยาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่มดกัญชาหรือดรแก้มหอมนะคะ สวัสดีนะคะ หนูได้รับสมุนไพรของแม่มดกัญชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณดรแก้มหอมหรือแม่มดกัญชา และบอสรองปูคุณน้ำผึ้ง อาจารย์ปิยะ คุณหมอแนนแนน ลุงเล็ก และพี่ๆจิตอาสาทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ